นะอ่านละ
ถ่ายแล้วเหรอ
อ๋อ
เอา ขณะนี้เราอยู่ที่ bus station ของ Danang นะคะกำลังรอที่จะขึ้นรถไฟ ไปไหน Pakxe จะออกตอนหกโมงครึ่ง
Pakxe อยู่ที่ไหน
จะอยู่ลาว
ลาวไหน
ลาวใต้
โอ้ มันเก่งเว้ยโอ้
เราไปจนครบเลยค่ะทั้งลาวเหนือเวียดนามลาวใต้ กำลังมุ่งหน้าจะกลับบ้านแล้วดีใจจังเลย
ตอนนี้หกโมงตรงนะครับ เราก็โชว์สเต็ปเหนือด้วยการสั่ง กาแฟที่ <laughs> เป็นกาแฟน้ำแข็งสะใจกันไปข้าง อันนั้นบูธกับ บูธที่เรา ซื้อตั๋ว นี่ตอนนี้ก็มานั่งรอนี้ แสงสวยทีเดียว ข้างหลังนี่ก็เป็นรถตู้ไปสารพัดที่ เมื่อเช้าคุณเน่เห็นรถเมล์เขียนรถ ไปสวรรณเขตที่เราต้องการจะไป แล้วก็มีพวงหรีดแปะอยู่ด้านหน้า <laughs> สงสัยรถมันไม่ยอมไปเพราะว่าไปแห่ขบวนกันอยู่ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้วนะครับ